คนต่อไปครับ
เมื่อเราเกิดเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยครับเราควรจะทำอย่างไรครับ
นี่หนุ่มๆก็จะเสื่อมแล้วเหรอเนี่ยถามตั้งล่วงหน้าแต่ไกลอย่างเงี้ยแต่ถามต่อได้ไม่เป็นไร ถามต่อเถอะครับเชิญเลยเสื่อมแล้วเป็นยังไง
พอเราเสื่อมแล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรต่อครับ
เชิญครับขอบคุณความจริงแล้วเป็นคำถามที่ดีนะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกโรคพวกนี้เขาเรียกโรคกามตายด้านโหฟังน่ากลัวไหม ต่อมาเขาเรียกว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับซึ่งผู้ชายฟังแล้วก็สยองเลยนะตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหย่อนเท่านั้นเองนะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเมื่อหย่อนได้ก็ทำให้ตึงได้แต่ข้อที่ดีก็คือพยายามอย่าให้มันหย่อนจะดีกว่าไหมอยากฟังเคล็ดลับไหมทำไมถึงไม่หย่อน นะใช้พอประมาณ อย่าใช้มากเกินไปใช้มากเกินไปก็ไม่ดีไม่ใช้เลยเป็นไงก็เหี่ยวเหมือนกันเพราะนั้นใช้พอประมาณนะครับแล้วก็ เข้านอนแต่หัวค่ำนะน้องๆหนุ่มๆนี่สอนจริงๆนะใครคุณทางบ้านที่ฟังอยู่ก็ต้องรู้นะครับว่าผู้ชายนั้นน่ะฮอร์โมนเพศชายสร้างตอนกลางคืนขณะนอนหลับนะครับไม่ได้สร้างตอนกลางวันนะครับนั้นถ้าใครที่ยิ่งนอนดึกตื่นเช้าฮอร์โมนเพศชายยิ่งน้อยของรักของหวงก็คงจะย่อมเยาไปด้วยแล้วก็ใช้งานได้ไม่นานนั้นนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายครับแบบนี้ไม่มีทางเสื่อมไม่มีทางหย่อนแต่ถ้าเกิดหย่อนไปแล้วก็ไปหาคุณหมอซะแล้วกันเดี๋ยวมันก็ตึงเองนะครับ